สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้เรามาเอาใจเด็กหอกันนะคะ น้องๆขอมา FC ที่น่ารักขอมาบอกว่าทำเมนูอะไรก็ได้ให้หนูหน่อยหนูมีกระทะ มินิแต่หนูไม่รู้จะทำยังไง ก็เมนูนี้เลยค่ะจัดให้นะคะ ลูกสาวทั้งหลายมาค่ะเราจะมาทำกินกันราดหน้ามาม่า อุปกรณ์พร้อมหรือยังไข่ผักต่างๆที่เราอยากใส่นะคะเราก็มีบรอกโคลีมีเห็ดมีแครอทเพิ่มสีสันนะคะมีกุ้งมีหมูเรามีเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหมึกกุ้ง ปลา ไก่ หมูเราก็ได้หมดเลย อันดับแรกเราก็เติมน้ำลงไปจ้ะ ตั้งน้ำหมุนให้ร้อนๆนะคะลูกขา วันนี้เราจะใช้มาม่า2ห่อเพราะว่า ทาน2คนนะคะ อันนี้จะปริมาณจะพอดีกับการทาน2คนถ้าหนูทานคนเดียวหนูอาจจะ เอาห่อเดียวก็ได้นะคะ อันนี้เรามีรูเมทนะคะแล้วก็ทำเผื่อรูเมทเราด้วย ใส่ผักบรอกโคลีใส่เห็ดไม่มีบรอกโคลีเราก็ใส่คะน้า ผักกาดแครอทอันนี้ก็ได้นะคะลูกค้าหนูก็ต้ม เทน้ำลงไปแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ระบบนี้รวดเร็วทางใจขอให้น้ำเดือด ต่อไปก็เติมน้ำมันหอยนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะลูก ถ้าหนูไม่ชอบทานเต้าเจี้ยวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบเนาะบางคนจะไม่ชอบกลิ่น รสดีค่ะช้อนชา ผงนัวนิดนึงหนูไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนค่ะครึ่งช้อนชานะคะ คนเข้าด้วยกันค่ะลูก ผักก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็รอให้เดือด นิดนึง ใจเย็นๆนะคะวัยรุ่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วแต่เราชอบ แต่วัยรุ่นเขาจะไม่ชอบกินหวานมาก อันนี้เราสามารถปรุงได้ตามรสชาติที่เราอยากทานเลยนะคะ อันนี้ก็มีหมูสับก็ใส่ลงไป หนูมีไก่อกไก่อะไรอย่างเงี้ยที่ซื้อมาก็ใส่ลงไปได้อยากใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ใส่ลงไปเลยลูก ต่อไปก็รอน้ำเดือดๆนะคะตามด้วยไข่ค่ะ1ฟอง2ฟอง3ฟองแล้วแต่หนูชอบนะคะ ใส่ลงไปเลย ก็จะใส่กุ้ง ลงไปสัก4ตัวนะคะ 4 5 6 ตัว จะได้แบ่งกันลงตัว กิน2คนก็คนละ3ตัว ทำแบบนี้ก็ดีนะคะ เวลาฝนตกอะไรเราก็ไม่ต้องออกจากหอพักเนาะ ก็ทำกินเลย มาม่าเรามีอยู่แล้ว เราแค่ทำน้ำราดค่ะ เป็นน้ำราดหน้านะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนก็คือ เราใช้แป้ง หนูต้องใช้แป้งมัน กับแป้งข้าวโพดนะคะลูก อย่างละ1ช้อนโต๊ะเท่ากันแล้วผสมละลายน้ำปกตินะคะ ต่อไปเราก็เติมแป้งที่เราละลายไว้แล้วค่ะ มาม่านี้เราจะใส่น้ำต้ม เพราะกระทะมันมี2ฝักเนาะ เราจะใส่น้ำต้มก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อยากเอาแบบลงไปกับ น้ำราดเลยก็ได้ หรือเอาน้ำไปราดลงมาม่าเลยก็ได้ เพราะความร้อนของน้ำราดอ่ะ จะทำให้เส้นมาม่ามันสุก เห็นไหมคะทุกคน น้ำราดหน้าเราก็จะเป็นใสๆแบบนี้ค่ะ ใครอยากได้สีใสๆไม่ขุ่นนะคะ ทำให้ราดหน้าน่าทานมากๆเลยค่ะลูก บ้านไหนครอบครัวไหนอยากทานมีกระทะแบบนี้หรือว่ามีแบบนี้ อันนี้คือสำหรับน้องที่เขามีกระทะมินินะคะ อยู่ที่หอพักเนาะแต่อยากทาน เมนูที่แบบทำจากกระทะหนูอยากกินหนูไม่อยากจะหอทำยังไง นี่ค่ะลูกค่ะ ถ้าหนูไม่มีแป้ง ข้าวโพดหนูก็ใช้แต่แป้งมันอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าใส่แป้งข้าวโพดกับแป้งมันรวมกันแล้วจะทำให้ ราดหน้าของเราเป็น น้ำใสๆแบบนี้ค่ะลูกมันจะไม่ขุ่น แต่ถ้าไม่มีก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนก็จะได้แบบนี้ สวยงามน่าทาน ใครอยู่บ้านก็ทำทานกันได้นะคะ ทุกคนทั้งครอบครัวเลย แสนอร่อยเราไม่มีเส้นเราก็ใช้เส้นมาม่าเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ราดหน้าแสนอร่อยทำง่ายอร่อยด้วย ถูกใจทั้งครอบครัวเลยค่ะ เราก็จะปรุงคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคนค่ะ ใครชอบเปรี้ยวหวานเค็มใส่ลงไปเลยค่ะ เผ็ดตามใจชอบนะคะทุกคน เดี๋ยวแบบนี้เด็กๆก็ชอบทานนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ราดให้เด็กๆทานเลย ตัวน้อยก็ชอบมากๆ เด็กๆก็ได้ทานผักด้วยนะคะ อันนี้คุณแม่กับ คนนี้คุณแม่จะทานกับรูมเมทของคุณแม่นะคะ เพราะว่ารูมเมทของคุณแม่ไม่ได้ไปทำงาน <laughs> <laughs> มาค่ะพี่น้องจ๋ามาทานด้วยกัน ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชม แบ่งปันสิ่งดีๆให้กันค่ะ มีไอเดียอะไร มีเมนูอันไหนแสนอร่อยก็เอามานำเสนอ มาให้ได้รับชมด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเลย ขอบคุณคอมเมนต์ที่น่ารัก เก๋อ่านคอมเมนต์ทุกอันเลยนะคะ ทุกคอมเมนต์เลย อ่านไปก็ยิ้มไปมีความสุขไป ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ขอบคุณกำลังใจดีๆ กัลยาณมิตรที่ดีที่ส่งมอบให้กันตลอดนะคะ มาค่ะ ราดหน้ามาม่า เก๋ไก๋มาแล้ว FC ที่อยู่หอพักอยากทาน จัดให้ค่ะลูก แค่เรามีเตามินิ ก็จะทำได้หลากหลายเมนู แล้วแต่ว่าเราจะรังสรรค์ให้เป็นเมนูแบบไหนนะคะ พร้อมแล้วค่ะ มาทานเลย ปรุงแล้วเรียบร้อย เป็นตาแซ่บหลายเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ย ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ความสุขของอีแม่ก็คือการได้กิน ขอบคุณ FC นะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ทานแล้วค่ะทุกคนค่ะ